มนุษย์ทั้งหลายก็ยังพอใจในกายนี้ เห็นกายนี้เป็นของสวยงาม น่าอภิรมย์ชมชื่น ยื้อแย่ง ฆ่าฟันกัน เพราะเหตุแห่งกายนี้ ต้องร้องไห้คร่ำครวญถึงกายอันเป็นดังหัวฝี เป็นดังแผลใหม่นี้ ต้องติดใจในความสวยงาม เข้าใจว่าจะให้ความสุขแก่ตนได้ อันที่จริง กายนี้มีน้ำเลือด น้ำเหลือง ไหลเยิ้มอยู่ทั่วไป มีกระดูกเป็นโครง มีเส้นเอ็น อันเป็นเครื่องร้อยรัด มีเนื้อเป็นเครื่องพอก และมีหนังบางๆ ปกปิด ห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลทั้งหลาย พรางตาเอาไว้ จึงปรากฏแก่คนทั้งหลาย ผู้มองอย่างผิวเผินว่า เป็นของสวยงาม น่าลูบคลำสัมผัส แต่อันที่จริงแล้ว ความสวยงามสิ้นสุดลงแค่ผิวหนังเท่านั้นเอง